สวัสดีครับท่านผู้ชมแรงๆมื้อนี้ กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเฮากับมาหาเบิ่งต้นมงต้นไม้ อะไรที่มันเป็นสีเขียวๆงามๆ <laughs> เจริญหูเจริญตาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปเลาะเบิ่งวังนั่นเลาะเบิ่งบอนนี้ เออและก็มีอยู่อันนึงที่กำลังสวยๆงามๆออกใบแบบแจ่มจรัส ใบสีเขียวสวยๆเลยท่านผู้ชมเอ้ยนี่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 เห็นบ่นี่ ปาโพ บางคนเห็นแล้วเห็นแล้วคุณตาวิถีไทย อันนี้คือว่านนางคุ้มใช่ไหมเพิ่นว่าโหแม่นอีหลีบอกท่านผู้ชมบางคนนี่หุ่นจักก็ฮอตคุณตาวิถีไทยอีกเนาะเออนี่นี่เบิ่งหัวเรานี่เบิ่งนู้นนี่ มาสวยสวยสวยท่านผู้ชมเนาะหัวสวย อ่าขึ้นมาซ้อนสองใบ นี่นี่นี่ว่านนางคุ้มปานใบโพเนาะท่านผู้ชมเนาะ สีเขียวสดใสจังเลยว่าซั่นเป็นต้นไม้มงคลไหม โหโห คุณตาวิถีไทยนี่ ถ้าหากว่าบ่แม่นต้นไม้มงคลนี่ก็สิบ่อยากเอามารีวิวปานใด <laughs> เออที่เอามารีวิวนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> เออ ดูแล้วมันสดชื่น มันมีแหงหูมีแหงตาเออและที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นมงคล อืมให้ได้แต่ว่าจังสั้นเพราะว่าต้นไม้นี่ โบราณเพิ่นเว้าเวลาที่กำลังจะผลิดอกออกใบนี่ มันสิเฮ็ดให้เจ้าของเฮือนเจ้าของซานนี่กำลังสิมีโชคมีวาสนาเพิ่นเว้าเออมีเสน่ห์ซึ่งคนเฮานี่กำลังตามหา ตามหาเสน่ห์ตามหาวาสนาคุณตาวิถีไทย อยากได้เสน่ห์จังเลยอยากมีอยากเป็นคนมีมีเสน่ห์ อยากเป็นคนมีวาสนาเวลาเฮ็ดหยังแล้วนี่มันสิประสบผลสำเร็จอืมแม่นบอก ตามหามาตลอดชีวิตบางคนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว และก็ส่วนใหญ่ คนที่มีเสน่ห์มีวาสนานี่เออเขาสิเฮ็ดบุญได้ท่านผู้ชมเอ้ยเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมอืมคันแม่นพี่น้องชาวพุทธก็ตักบาตรทำบุญเออ ดูแลคนป่วยดูแลคนยากคนจนอีดูสงสารซ้อยเหลือนะเท่าที่สิซ้อยได้ <laughs> เอออันนี้เป็นหลัก หลัก สัจธรรมความจริง คนเฮานี่ต้องมีการซ้อยเหลือจุนเจือกันจังสิได้บุญได้กุศลเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ มียูทูบเบอร์เออมีมีรายการหนึ่งเพิ่นออกมาว่าคนที่ถูกเลข บ่อยๆนี่ ถึกแล้วจังหน่อยถึกเลขจังหน่อยถึกเลขเพราะว่าเขาเฮ็ดบุญ เขาซื้อซื้อบุญเขาระเบิดนะซื้อบุญที่เขาเฮ็ดไว้นะเออเฮาเด้เฮาบ่ถึกจักเทื่อแสดงว่าบ่มีบุญบุญทางเลขบุญทางเลขได้เออบุญทางเลขพวกเอ่อเล่น อ่าพวกเสี่ยงโชคไปเสี่ยงโชคว่าง่ายๆ <laughs> เฮาบ่มีบุญทางนี้ <laughs> อาจจะมีบุญทางอื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะก็บ่เป็นหยังเออเฮาก็เฮ็ดบุญอย่างอื่นไปช่วยเหลือคนยากคนจนดูแลเพื่อนพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากเออเบิ่งแน่ตามกำลังเฮาเลยล่ะนะเออ คุณครูยกเข้ามาในชั่วโมง ศิลปะ วาดเขียน วิชาวาดเขียนเมื่อนี่นักเรียน เอากระดาษดินสอขึ้นมา นี่นี่นี่วาดต้นอันนี้ มีกี่ใบอาจารย์มีสองใบ สองใบอันนี้ซ้อนกันนะซ้อนกัน อีกใบหนึ่งจะวาดได้ไหมสองสามใบสี่ใบห้าใบได้ไหมได้ได้จินตนาการของพวกเธอไม่มีที่สิ้นสุดนะ วาดได้อืม หนูจะวาดกระรอกอยู่ตรงนี้ได้ไหม วาดกิ้งกือตรงนี้ได้ไหมวาดแมลงปอตรงนี้ได้ไหมได้ บางคนพ่อแม่ปลูกไว้ว่าน นางคุ้มนี่เนาะเออ คุณครู หนูเห็นที่บ้านของหนูก็ปลูกไว้ค่ะเขากำลังจะมีดอกดอกสีขาวเป็นว่าเอ้าแม่นอีหลีบอก เออเอาเป็นดอกสีแบบไหนคุณตาคุณครูยังบ่เคยเห็นเลยนะคุณครูต้องไป search เข้าไปดูในเน็ตต้องไป search เบิ่งในเน็ตนะและก็มาเล่าให้นักเรียนฟังในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ว่าต้นอันนี้นี่เขามีถิ่นกำเนิดมาจากไหน การเป็นอยู่ของเขาใบของเขานี่เป็นพืชเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชเลี้ยงคู่นะอย่างนี้เป็นต้นมีดอกแบบใดนะ การปรุงอาหาร การกินอาหารของเขามีรากแบบใดมีลำต้นมีดอก เอามาสอนในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ได้การคุณครู <laughs> เออ พฤกษศาสตร์ของโรงเรียน อืม <coughs> มีคนถามว่าคุณตาวิถีไทย ผมนี่จะเอาต้น ว่านนี่นี่นางคุ้มนี่มาเป็นว่านเศรษฐกิจได้ไหม นอกจากจะเป็นว่านมงคลไม้ฟอกอากาศแล้วได้ได้ได้ เฮ็ดเป็น กิจเป็นอย่างเกาะเฮ็ดเป็น กิจกรรมหรือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพ เสริมก็ได้อาชีพหลักก็ได้บางคนนี่เนาะ เพาะพันธุ์ขาย เฮ็ดเป็นโดมขึ้นใหญ่ๆนะเฮ็ดเป็นโดมขึ้นใหญ่ๆและก็ ปลูกเฉพาะอันนี้ว่านอันนี้หรือว่าจะเป็นว่านนี่นี่พุทธเจ้าหลวงกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ก็ได้เฮ็ดเอาไปพร้อมกันนะหรือจะเป็นบัวนี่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 อ่าสับปะรดสีหรือว่าอันนี้นี่นี่เฟิร์นก้างปลานี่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 ภูชีกนี่นะเฮ็ดไปหลายๆอย่างพร้อมๆกันเออหรือว่าจะเป็นตัวนี้นี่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  เออ งามๆปลูกไปหลายๆอย่าง เฮ็ดเป็นธุรกิจ ส่งออก นะทางอินเทอร์เน็ตขายทางอินเทอร์เน็ตก็ได้บางคนเฮ็ดเป็นล่ำเป็นสันนะห่อเวลาลูกค้าสั่งนี่ห่อวิถีไทยก็เคยซื้อนะเคยซื้อทางอินเทอร์เน็ตคือกันเนาะโอ้เขาห่ออย่างคักนะเออส่วนว่า เวลาที่เฮาเอามานี่มันอยู่น้ำเฮานี่อาจจะตายกะอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเวลาที่เขาบรรจุหีบห่อมาแล้วนี่เออไปเปิดเบิ่งนี่ยังเขียวสดอยู่นะเขียวสด ต้องเอาให้ฟักฟื้นก่อนนะอ่าฟักฟื้นก่อนอยู่ในร่มอยู่ในร่มจากอาทิตย์นึง ใส่ดินใส่หยังไว้แล้วจังค่อยเอาไปเข้า ลงตากแดดลำไรลำไรนะ <laughs> เออ เกจิอาจารย์ดังบัดนี้ พวกเธอไปหาว่านมงคลมาสิ ร้อยแปดชนิดอืมร้อยแปดว่านมงคลนี่เอามาอาจารย์จะเข้าพิธีปลุกเสกเพื่อที่จะ ทำเป็นวัตถุมงคลเออปฏิโทบาทนี่ ยกอาจารย์ไอ้ลูกศิษย์ยกอันนี้เข้ามาอาจารย์ นางคุ้มนี้ได้ไหมโห เฮงคักฟังซื้อบางนู้นนี่นางคุ้มนี่เออนางคุ้มฟังซื้อเบิ่ง เป็นชื่อที่เป็นมงคล และก็เป็นชื่อที่แบบจะคล้ายๆกับเป็นต้นไม้แห่งการปกป้องคุ้มครองเนาะคุ้มครองเออโชคหมาน มีเสน่ห์มีวาสนา คนเคารพยำเกรงนะปลูกไว้ในร้านขายอาหารก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อเออมาซื้อมาใช้บริการสำหรับร้านอาหารต่างๆหรือว่าร้านค้าต่างๆปลูกไว้ในกระถางเนาะกระถางหน้าเฮือนหน้าสำนักงานหน้าบริษัทหน้าโรงงานนี่มีลูกค้าเข้ามาเออเป็นต้นไม้อ่าเรียกลูกค้าพร้อมอืมเสริมเสน่ห์ <laughs> คุณตาวิถีไทยนี่ต้นไม้ใดมากอ่ะมีแต่เสน่ห์มีแต่วาสนา และก็ต้นอันนี้เป็นต้นนางคุ้ม ไปเปิดเบิ่งใน YouTube หลายๆหลายๆคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> อย่าเผาเสื้อวิถีไทยนะอย่าเผาเสื้อ บางคนก็บอกว่าเป็นต้นไม้แห่งการคุ้มครองจากทูตผีวิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนหรือว่าสิ่งอัปมงคลต่างๆที่สิ่งที่บ่ดีนะที่เฮามองบ่เห็น เข้ามาแต่แนวที่เป็นมงคล เข้ามาแต่แนวที่เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมอืมเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่านและกับนกคุ้มอันนี้พร้อมเออว่านนางคุ้มอันนี้พร้อมอืม ปกป้องคุ้มครองท่าน และครอบครัวของท่านญาติ มิตร อ่าญาติสนิทมิตรสหายของท่านทุกคนนะให้อยู่รอดปลอดภัยและก็อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อืมไปใส่มาใส่ก็อย่าประมาท ให้สวมแมสนะ เว้นระยะห่าง Social Distancing เพิ่นว่า <laughs> เออถ้าหากว่าบ่มีธุระปะปังไปใส่กับมานอนเบิ่ง ช่องของคุณตาวิถีไทยเนี่ยมาเบิ่งนางคุ้มนี่นะเออเป็นต้นไม้มงคล อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ กินร้อนช้อนฉัน กินร้อนช้อนกลางยังคงใช้ได้นะเออไปตลาดไปตะลีไปตลาดนัดไปไสนี่เอออย่าลืมหยิบเอาหน้ากากอนามัยเลยนะหรือหน้ากากผ้าอืมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ในประกอบร่างกายนะเป็นส่วนหนึ่ง ลงไปเฮือนนี่สูแมทไว้ใส่นะคว้าหาเลย บางคนซื้อเสื้อกมาใส่นะคล้องคอเพื่อเพื่อจะได้เป็นอ่าเป็นส่วนตัวของไผของมัน ว่าเออเสื้อกอันนี้ของตาเสื้อกอันนี้ของพ่อเสื้อกตัวนี้ของแม่อย่าให้มันซ้ำกัน เวลายิบเอาหน้ากากมาใช้นะบางคนคล้องใส่คอเลย เปลี่ยนนะเปลี่ยนถ้ามันเปื้อนนี่เปลี่ยน <laughs> ไปฮอดวิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า เนาะคุณตาวิถีไทย <laughs> เออเอาละสำหรับแรงนี้ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อท่านผู้ชมเด้อเห็นต้นนกเอ่อเห็นต้นว่านนางคุ้มอันนี้แล้วก็ให้โชคให้หมาน ให้มีเสน่ห์สุขคน ให้มีวาสนาสุผู้สุคนเด้อท่านผู้ชมเด้อขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม